ธรรมชาติเลิศล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย แหล่งท่องเที่ยวมากมาย พร่างพรายดอกไม้งาม ยินดีต้อนรับสู่ตำบลแม่แรม ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลแม่แรมอยู่ห่างจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ 17 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นทางหมายเลข 1096 ถนนแม่ริมสะเมิง เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงผจญภัย และกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย อีกทั้งอากาศที่เย็นสบายตลอดปี ทำให้ตำบลแม่แรมมีมนต์เสน่ห์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาเที่ยวตลอดทั้งปี แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในตำบลแม่แรม ศูนย์เรียนรู้ป่าในระบบวนเกษตร ม่อนแจ่ม จุดชมวิวบนยอดดอยที่มีชื่อเสียง ชมทะเลหมอกและดอกไม้เมืองหนาวสีสันสวยงาม การปลูกพืชแบบขั้นบันได ชมทัศนียภาพของทิวเขาที่สลับซับซ้อนได้ 360 องศา ปางช้างแม่สา ปางช้างที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือที่มีชื่อเสียงระดับโลก ชมความน่ารักของช้างไทย ให้อาหารช้าง และถ่ายรูปกับช้างได้อย่างใกล้ชิด มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าที่ระลึกและภาพวาดฝีมือช้างที่สวยงาม น้ำตกแม่สา ชมสายน้ำที่สวยงามลดหลั่นเป็นชั้นๆ ไปตามเชิงเขา ในเขตอุทยานแห่งชาติ ดอยสุเทพ ปุย มีอากาศร่มรื่นเย็นสบายตลอดปี สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ แหล่งเรียนรู้พันธุ์ไม้ต่างๆ ทั้งพันธุ์ไม้ไทยและต่างประเทศ จัดแสดงไว้ในเรือนกระจกที่สวยงาม มีจุดชมทิวทัศน์และจุดถ่ายภาพ บนสะพานชมทิวทัศน์เหนือยอดไม้ หรือ Canopy Walk ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ม่อนคว่ำล่อง หรือม่อนล่อง จุดชมวิวที่สูงที่สุดของอำเภอแม่ริม เป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามในช่วงฤดูหนาว และยังมีประวัติความเป็นมา เกี่ยวกับตำนานความรักของขุนหลวงวิรังคะ กษัตริย์แห่งชาวลัวะ และเจ้าแม่จามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งหริภุญชัยอีกด้วย ฟาร์มงูจงอาง ชมการแสดงโชว์งูที่น่าตื่นเต้น การรีดพิษงู การต่อสู้กับงู และชมงูสายพันธุ์ต่างๆ หลากหลายสายพันธุ์ และสามารถถ่ายรูปกับงูได้อย่างใกล้ชิด กิจกรรมการท่องเที่ยวผจญภัย กิจกรรมขี่รถ ATV รถบักกี้ สำหรับขับขี่ลุยป่าชมธรรมชาติ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสนุกและท้าทาย การโหนสลิงที่น่าตื่นเต้น ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร และกิจกรรมผจญภัยฐานต่างๆ ด้วยอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและมีความปลอดภัย พร้อมไกด์ดูแลอย่างใกล้ชิด ตำบลแม่แรมมีความงดงามทั้งทางธรรมชาติ วัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยว และกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยว มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรม และเชื้อชาติ ภายใต้การปกครองของ เทศบาลตำบลแม่แรม ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เทศบาลตำบลแม่แรม ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 มีพื้นที่ 110 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนหมู่บ้าน 12 หมู่บ้าน พื้นที่ประกอบด้วยพื้นที่ราบ พื้นที่เนินเขาและภูเขา ประชากรประกอบด้วย ชาวไทยพื้นราบ ชนเผ่าม้ง และชนเผ่าปกากยอ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการบริการการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลแม่แรม ยึดมั่นในการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี การมีส่วนร่วมและการตอบสนองความต้องการของประชาชนตามหลักธรรมาภิบาล โดยมีวิสัยทัศน์เทศบาลตำบลแม่แรมคือ ชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร วัฒนธรรมเข้มแข็งและยั่งยืน โดยองค์กรที่มีประสิทธิภาพ โครงสร้างการบริหารงานเทศบาลตำบลแม่แรม เทศบาลตำบลแม่แรม แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 2 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหาร มีนายวิชิต เมธาอนันต์กุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลแม่แรม และฝ่ายนิติบัญญัติ มีนายอินสมปัญญารัตนดิลก เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลแม่แรม โครงสร้างภายในแบ่งออกเป็น 4 หน่วยงาน โดยมีสิบเอกฉมัง สิงหศักดิ์ เป็นปลัดเทศบาลตำบลแม่แรม 1. สำนักปลัด 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองการศึกษา และมียุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนา 7 ด้านได้แก่ 1. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน 2. การพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงไปสู่ความยั่งยืน 3. การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม 4. การอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน 6. การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และการรักษาความสงบเรียบร้อย 7. การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เทศบาลตำบลแม่แรม มีเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินงาน คือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและศักยภาพของคนในชุมชน การพัฒนาการท่องเที่ยว รวมถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อให้ตำบลแม่แรมเป็นเมืองที่น่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและมีความสุข ท่ามกลางความหลากหลายในวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนตลอดไป